สวัสดีครับท่านผู้ชม เดี๋ยววันนี้เรามาผัดกะเพรานะครับ ผัดกะเพราหมูหมัก นี่หมูที่เราหมักไว้ ผัดกะเพรานะครับ ผัดกะเพราสูตรนี้เราจะใส่พริกแกงด้วยนะครับ เดี๋ยวลองมาดูกันจะเป็นไงครับ เราใช้พริกสดผัดด้วยนะครับกระเทียม พริกแกง ใส่หมูหมักเลย ฉุนมาก น้ำมันหอยใส่ลงไป ซอสฝาเขียว ชูรส รสดี น้ำปลา น้ำตาล ใส่นี่ไปด้วยจะได้ถึง พริกไทย ซีอิ๊วหวาน อื้อหือ พริกหยวกใส่ไป เพื่อความหอม ชิมดูอ่าโอเค ใช้ได้ ใส่กะเพราลงไปเลย ใส่เสร็จปิดไฟ เสร็จแล้วครับ เป็นไง กะเพราหมูหมัก <laughs>